ไปดูภาพเหตุการณ์ชุดสืบสวนภาคเก้าที่นำโดยพันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าพันตำรวจโทปิยพลแป้นแก้วรองผู้กำกับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคเก้าและก็ชุดสืบสวนสภ.
อยู่โต๊ะอยู่อยู่ตุ้ยไหนเดี๋ยวไปตามเมียให้
หาดใหญ่รวบตัวนายคเนศทองประจง
นั่งโทรอยู่
อายุ ยี่สิบแปด ปีหรือว่าบอยซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่พาเสี่ยแป้งหรือว่านายชวลิตทองด้วงอายุ สามสิบเจ็ด ปีนักโทษชายคนสำคัญหลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาและก็เป็นข่าวดังข่าวใหญ่อยู่ในตอนนี้เลยครับโดยนายคเนศหรือว่าบอยคนนี้ครับเป็นผู้ต้องหาคนที่ห้าและก็รายล่าสุดที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้และก็ถูกชุดสืบสวนภาคเก้าและก็ชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่แกะรอยตามไปจับกุมได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขณะพาแฟนมาดูหนังเรื่องสัปเหร่อแต่ว่าเกิดปวดท้องจึงเดินออกมาเข้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่ล็อกตัวทันทีก่อนคุมตัวมาสอบสวนที่ห้องสืบสวนสภ.หาดใหญ่แต่ยังปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพาเสี่ยแป้งนี้แต่ยอมรับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับไปเยี่ยมเสี่ยแป้งที่โรงพยาบาลมาจริงหลังจากที่รู้จักกันตอนติดคุก ในทางคดีพบว่านายคเนศเป็นผู้ต้องหาที่พบในภาพวงจรปิดเดินถือกระเป๋าสีดำพร้อมโทรศัพท์มือถือและอาวุธปืนครีมอุปกรณ์ต่างๆไปให้นายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้ง ถึงเตียงก่อนที่จะพาหลบหนี เดี๋ยวไปดูภาพตอนจับและก็คำให้การของบอยกันครับ
ไอ้น้องแป้นวันที่หลบหนีมันคือยังไงอะ วันที่หลบเขาหลบหนีคือยังไงอะ
เรียก ผมผมไม่ได้อยู่กัน
อ๋อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ไปไปรับรับยังไงไปไปประสานยังไง
ไม่ผมไปเยี่ยมแก
เอาไปเยี่ยม ถึงได้พาเขาหลบหนีไหม
ไม่ไม่
โอเคไปเยี่ยมก็
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ว่าเราเกี่ยวโยงมันเพื่อ
ผมผมก็ไม่รู้อันนี้
อืมคือเบื้องต้นนี้ยังไม่รู้เลยเลย
ครับ
ตอนที่ว่าไป
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่รู้ผมจำไม่ได้
ที่ว่าบอยไปเยี่ยมแปลงวันที่ยี่สิบไปยี่สิบเอ็ด
ไม่ไม่
ไม่รู้วันที่ใดอะยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
เดือนเดือนไหน
ไม่ไม่ไม่ใช่
เนี่ยเดือนเนี้ย
เดือนนี้เลยนะ
ครับ
แล้ว วันได้คุยแล้วใช่ไหมวันตอนที่ไปเยี่ยม
ได้แต่เดือนหน้านี่นะ
คุยเรื่องข้างในเดียวสบายดีไหม
อืมแล้วแล้วรู้จักกับแปลงก็มานานยัง
มาเล่นหนัง
ข้างในรู้จักไหม
มันมาเล่นหนังมัน
รู้จักที่ข้างนอกตัวเลย
ข้างในข้างใน
อ๋อรู้จักข้างในตอนนั้นน้องทุกคดีไร
ผมยา
อ๋อคือแต่ไม่รู้จักกับเขาข้างใน
ครับ
แต่แต่ตอนนี้คือตัวเองว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องเลย
อ่ะไม่เดือนที่ เดือนวันนี้นั่นแหละดับ
ครับผมไปเยี่ยมแกเฉยๆ
ชั้นห้าใช่ไหม
บอกก็
ครับ
จันเจ้เลย
หลังจากที่เสร็จการทำบันทึกจับกุมที่ห้องสืบสวนสภ.หาดใหญ่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายคเนศหรือว่าบอยส่งไปดำเนินคดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทันทีส่วนนี้ก็เป็นภาพตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามชุดเดียวกับที่เคยปะทะกับฉุยเขาจันทร์มาแล้วนะครับที่รวมกำลังพร้อมอาวุธครบมือลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อเสริมทีมร่วมกับเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยไล่ล่าเสี่ยแป้งงานนี้กองปราบพร้อมรบตายเป็นตายยังไงก็ต้องได้ตัวเสี่ยแป้งกลับมาดำเนินคดี